นี่ครับเสน่ห์จันทร์บุษราคัม
ค่ะบุษราคัมด่างเหลืองเป็นไม้ชิ้นตานะคะ
ด่างเหลืองเป็นไม้ชินตา
ค่ะ กระถางละ 2,000 บาท
กระถางละ
2,000 บาท
2,000 บาทนะครับ
ค่ะ
รอบนี้ก็
ค่ะ
คัดมาได้
สาม
3 กระถางนะครับ
กระถาง
นี่นะครับ มาก่อนอื่นก็ ฝากกดติดตามมือใหม่ลุยสวนนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ตลาดนัดตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
เจอแม่ค้าพอดีก็เลยแวะมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทักทายนะสวัสดีครับผม
สวัสดี FC มือใหม่ลุยสวนด้วยนะคะ อ้อมไม้ด่างมันสวน อำเภอ ตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เจอกันตลาดนัด
ตลาด
ที่กระสังนะครับเนาะ
ค่ะตลาดนัด
นี่นะครับ
ข้างถนนรถไฟ
ข้างถนนรถไฟนี่นะครับ ใครที่อยากมาก็นั่งรถไฟมานะครับมาลงตรงนี้เลยสถานีรถไฟ <laughs> กระสัง
กระสังนะ
ก็มาเจอแม่ค้านะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน คร่าวๆก่อนก็จะมีไม้ด่างนะครับนี่
ค่ะ
บอนสี
นิดๆหน่อยๆ
ราคาส่งฟรีนะครับเพื่อนๆแต่บอนสีเดี๋ยวจะมีค่าส่งนะครับ
ค่ะ ค่าส่ง60 บาท
เริ่มต้นที่ไอตัวหนักๆเลยบุษราคัมนั่นแหละ
บุษราคัม
ตัวท็อปสุด
อันนี้
บุษราคัมด่างเหลือง
คำด่างเหลืองเป็นไม้ชิ้นตานะคะ อันนี้ 2,000 บาท
ไม้ชินตา
ค่ะ เป็นไม้ชิ้นตา
2,000 ถ้วนนะครับ
ค่ะ
ส่งฟรี
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
กระถางที่1 2,000
ค่ะ กระถางที่สอง
กระถางที่ 2นะครับ
ก็ 2,000 บาท
เสน่ห์จันทร์บุษราคัม
ค่ะ
ด่างเหลือง
ค่ะ
ชิ้นตา
ไม้ชิ้นตา
2,000 บาทนะครับ
2,000 บาท ค่ะ กระถางที่สาม
กระถางที่3นะครับกระถางใหญ่กว่าเขา
ค่ะ นี่ก็ 2,000 บาท
สวยนะครับเนาะ
ค่ะนี่ได้สองต้นเลยนะ
นี่ครับเดี๋ยว
นี่ไอ้ต้นจิ๋วมาอีกอันหนึ่ง
ได้อีกต้นหนึ่ง
ค่ะ
ต้นจิ๋ว
ต้นจิ๋ว
<laughs> มีต้นจิ๋วด้วย
<laughs> เอาไปเลี้ยงเลย ได้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้ใครได้ต้นนี้
คุ้มเลย
คุ้มเลยโทรก่อนได้ก่อน
ค่ะ โทรก่อนได้ก่อน
2,000 เหมือนกันนะครับส่งฟรี
ค่ะ 2,000
กระบะนี่สวยงามครับ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นกวักพระพรหมบ้านด่าง
กวักพระพรหมบ้านด่าง
อันนี้คู่หนึ่ง550ค่ะ
อันนี้ขายคู่เนาะ
ค่ะ
550
ค่ะ
สวยงามมากนี่
ค่ะ
ด่างเหลือง
ด่างเหลืองค่ะ
คู่หนึ่ง
คู่
550ส่งฟรี
ส่งฟรี แล้วก็อันนี้จะเป็นประกายดาว
ประกายดาว
ค่ะอันนี้กระถาง4 นิ้วไม้หน่อ250
250ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ ส่งฟรีค่ะ
นี่ต้นใหญ่
แล้วก็จะมีต้นใหญ่
มาเดี๋ยวให้ดูฟอร์มกัน
ใหญ่กว่าแม่ค้าอีก
นี่ต้นใหญ่มาก <laughs> สวยงามเนาะไหมคะเนาะ
ค่ะ อันนี้ สวยงามมาก
นี่สวยงามจริง
ด่างชมพูแล้ว
นี่ไงดูชมพูนี่
ค่ะ
ใบใหม่
ใบใหม่ค่ะ
ใบใหม่สวยงามมากด่างชมพู
สวยงามค่ะ อันนี้1,400ค่ะ
1,400 บาทส่งฟรีนี่
ค่ะ ส่งฟรี
ต้นใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูลำต้นกัน
ไปดูลำต้น
นี่
ค่ะ
ส่งทางกระถางสีขาวนะเพื่อน
ค่ะเอาไปยกยอดได้เลย
เอาไปยกยอดได้เลยนะครับ
ค่ะ ส่งทางกระถางนี้เลย
ส่งทั้งกระถางเลยครับ
<laughs>
มา
ต่อไป
ด้วยอยู่ข้างบนนี่หน่อย
อันนี้กวักขาวอันโบ กวักใบโพขาว
กวัก ใบโพขาว
อันโบ
อันโบก็คือสีขาวนะเพื่อน
สีขาวค่ะนี่600
600เดี๋ยวให้เขาดูก้านหน่อย
ค่ะก้าน ค่ะ
600 บาทนะครับมีหนึ่งกระถางนะครับเพื่อนๆไม่ต้องรอนะครับ
ค่ะ 600 มีหนึ่งกระถาง อันนี้กวักใบโพด่างมิ้น
หมดแล้วก็รออีกนาน กวักใบโพด่างมิ้นนี่
ค่ะ อันนี้ก็600 บาท
นี่ด่างมิ้น
ค่ะ
นี่ใบใหม่ตัวนี้สูงพอสมควรนะเพื่อนนี่
ค่ะ ค่ะสูงพอสมควร
นี่ 600ถ้วน
600
600ถ้วน
ค่ะ600 แม่ค้ามีเนาะ
<laughs> แม่ค้า นี่
สับสนนิดหนึ่งอันนี้
ส่งฟรีเพื่อน
กวักมรกตโบราณด่าง
ตัวนี้นะครับจะเป็นกวักมรกตด่างโบราณความสวยงามก็นี่เลยน้องไหมคะ
ค่ะ
ก็สวยงามเนาะตัวนี้
ต้นไออันนี้ก็ด่างเหมือนกันเนี่ย
นี่ แต่
อันนี้
ใบยอดใหม่ของเขามาเรื่อยเขาจะด่างสวยงามเนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะด่างเรื่อยๆอันนี้600
นี่ 600ถ้วน
ค่ะ
ต้นสูงมากเนาะครับเนาะ
ค่ะสูง
สามกิ่ง
สามกิ่ง600
600ถ้วนนะครับมีหนึ่งกระถาง
ค่ะมีหนึ่งกระถาง
วันนี้เอามาแค่อย่างละหนึ่งเราจะไม่ขายเยอะ
ค่ะ <laughs> อันนี้
<laughs> เอามาอย่างละหนึ่ง
โชคเก้าชั้นดำด่างไปดำชมพู
โชค ดำชมพูเพื่อน
ค่ะเดี๋ยวมันก็เริ่มกัดสีไปเรื่อยๆอันนี้นะ อันนี้800
ตัวนี้สวยนะครับเนาะ
สวยค่ะ
ใบยาวๆเนี่ยสวยเพื่อน
ค่ะ800 บาท
ดำชมพูนะเพื่อนนี่
ค่ะ
800ถ้วน
ค่ะ
ส่งฟรีนะครับมีหนึ่งกระถาง
ส่งฟรี อันนี้ใบกลมด่างชมพู
ใบกลมนะครับ
ชมพูแล้วตรงปลายใบ
นี่ชมพู
อันนี้550
ใบกลม ใบกลม
ค่ะ
550ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรี
ใบกลม
อันนี้จะเป็นกวักใบโพด่างเหลือง
มา เดี๋ยวก่อน
อ้าว
ผมหาร่มเขาก่อน
หาโรค
<laughs> เดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้ก่อน
ร้อน อ้าวเดี๋ยวจะ
มานี่
กวักใบโพด่างเหลือง
กวักใบโพด่างเหลืองเดี๋ยวให้ดูฟอร์มกัน
ค่ะ พร้อม
ต้นใหญ่พอสมควรนะครับเนาะ
ค่ะอันนี้650
650 บาท
ค่ะ
ด่างทุกใบเนาะ
ค่ะด่างทุกใบ
650 ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ ค่ะด่างเหลือง
นี่ กระบะนี้สวยงามทั้งกระบะ
อันนี้จะเป็นอีพิมาเบิล
อีพิมาเบิ้ล
อันนี้ก็ขายเป็นคู่
โอ้ใบฉีกแล้วเนาะ
ฉีกแล้วอันนี้300
คู่หนึ่ง 300นี่เพื่อนๆไปหารกัน2คนนะนี่
ค่ะ ค่ะ
คนละ150หรือใครจะเอาคนเดียวเดี๋ยวก่อนดูก่อน
150
สวยเนาะถ้ามันฉีกนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ
สวยมีอยู่2เซต
นี่ลูกของเขาเลยเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นมันออกมา
เนาะ
ไหลมั้ง นั่นแหละ พุ่มเลย
300
ค่ะมี2เซตเลย
เซตที่2อันนี้เพื่อน
ค่ะเซตที่2
มันไม่เหมือนกันนะครับ
ทำไมเหมือนกัน300เหมือนกัน
แต่ชื่อเหมือนกัน 300 เหมือนกัน
ค่ะอีพีมาเบิล
อีพิมาเบิล
ค่ะ
ด่าง
ค่ะ
ขาว
ด่างหินอ่อนเนาะ
ด่างหินอ่อน <laughs> ลายหินอ่อนเพื่อน
ลายหินอ่อน ต่อไปจะเป็น
ต่อไปเดี๋ยวชี้ให้เขาดูก่อนแป๊บหนึ่ง
ไหน
ไอ้กลุ่มนี้ก็จะเป็น
อันนี้
ติดมีเชื้อด่างใช่ไหม
แม่ด่าง มาจากแม่ด่างอันนี้กวัก
นี่
พระพรหมบ้าน
มาจาก
นี่
แม่ด่างแบบนี้นะเพื่อน
ค่ะด่างแบบนั้น
แต่อันนี้ด่างเราคัดขายเป็นด่างตัวนี้
ใช่ เป็น
หลุดเขียวมาแต่มีเชื้อด่าง
ใช่ ใช่
เอาแบบนี้ไปเลี้ยงลุ้นเพื่อน
สองกระถาง300
กวักพระพรหม บ้าน
ค่ะ
มีเชื้อด่าง สองกระถาง
300 บาท
300 บาท
ค่ะ
โอ้ต้นใหญ่สมควรเนาะ
ต้นใหญ่
นี่ครับ
ค่ะ
300เพื่อนส่งฟรีด้วย
ส่งฟรี อันนี้ก็
เอา
อันนี้ไปสามกระถาง
วันนี้ไป
อันนี้ไปสามกระถางเอาไป280
<laughs> อันนี้ <laughs> สามกระถาง280เพื่อน
ค่ะ
สองกระถาง300สามกระถาง280
ต้นมันเล็ก
<laughs> เอาไปเลี้ยงหน่อยเดี๋ยวก็โตครับ
ต่อไป ก็จะเป็นช้างเหลือง
ช้างเหลืองอันนี้เป็นคู่อีกใช่ไหมครับ
คู่
ช้างเหลืองไอตัวเนี้ยขายดีที่สุดในร้านแล้วมั้งครับเนาะ
ค่ะส่วนมากจะไปต้นใหญ่ต้นใหญ่ไม้ย่อที่บ้านก็มีแต่ไม่ได้เอามา
ต้นใหญ่ก็มีขอดูหลังไม้แล้วกันเพื่อน
ค่ะ ค่ะอันนี้
เอาไอเนี้ยคู่หนึ่ง
250
250ส่งฟรีนะครับ
ค่ะส่งฟรี
คู่หนึ่งเพื่อน
แล้วก็จะเป็นโอกิ
โอกินาวานะครับ
โอกินะว่าด่างขาวอันนี้250
ด่างขาว นี่ดูการเขาต้นสูงพอสมควรนะเพื่อนนี่
ค่ะ ค่ะ
สวยงามเนาะตัวนี้
ค่ะ50 บาท
250ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรี อันนี้ช้างขาว
นี่ทีเด็ดมาแล้ว สวยงามเนาะตัวนี้
จ้ะ
ใบเขาเริ่มจะบิดออกแล้ว
ค่ะอันนี้มันไม่กลางสักทีใบแรก
ยังไม่กลางครับ
ค่ะ
อย่าไปตัดทิ้งนะเพื่อน <laughs> ให้มันม้วนก่อน
เราไปตัดทิ้งเดี๋ยวให้ <laughs> อันนี้เอา250พอ
มันม้วน เป็นตัวเลข 250บอกชื่ออีกทีหนึ่ง
ว่าไอช้างขาว
ช้างขาวเพื่อน
อันนี้ช้างขาวมิ้น
ช้างขาวมิ้น
ค่ะ มันจะออกสีไข่ๆหน่อย
ออกสีไข่ๆนะครับ
ค่ะ
ช้างขาวมิ้น
นี่ก็จะเป็น
ออดิบ
ออดิบเซตคู่จะเป็นออดิบขาว
ออดิบเซตคู่ด่างขาวกับ
ด่างขาว เลี้ยงอันดามัน
ด่าง เหลืองอันดามันนี่ด่างขาวจะเป็นฝั่งนี้
ค่ะ
เราจะขายคู่
ค่ะ
เหลืองอันดามัน
ค่ะ250
250ส่งฟรี
ค่ะส่งฟรี
เสียงดังหน่อยเพื่อนๆอยู่ตลาดนัดนะครับ
ตลาดนัด
<laughs>
มีหน้ารถไฟค่ะมา
นี่มา
อันนี้จะเป็นในเงินไหลมาด่างเหลือง
ตัวนี้จะขายดีเป็นตัวที่สองเนาะ
ค่ะอันนี้คู่350
เงินไหลมาด่างเหลืองคู่
350
350โอ้ทำไมเขาด่างทุกใบเลยเนาะ
ค่ะ ด่างทุกใบแต่ก่อนใบหนึ่งใบละ5,000นะคะแต่ก่อนอะ
นี่แต่ก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่นี่สวยนะครับเพื่อนนี่เอาไปใส่เสาเนาะ
สวย ค่ะตอนนี้คุ้มเลยสองกระถาง350
สองกระถาง350นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
มาแล้วครับ
สตรอเบอรี่เชค
สตรอเบอรี่เชค
ค่ะ
สตรอเบอรี่เชคเพื่อนๆ <laughs> ต้นนี้สวยจริงเพื่อน
เชคด้วย 250 ค่ะ ค่ะ
ดูเองเนาะ
ค่ะ
ใบเขาเนาะไหมคะเนาะ
ค่ะ
สวยงามมาก
สวยงาม 50 บาท
250มีหนึ่งกระถางเพื่อน
ค่ะมีในกระถาง
สวยงามมาก
ก็ลำบาก
ต้นนี้ สวยจริงเนาะ
สวยจริงพร้อมแบบทำจำนวนได้เลย
นี่ สวยจริงเพื่อนใบสมบูรณ์มาก
ค่ะสมบูรณ์50
250ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรี อ่ะไม่ดังมีแค่นี้แหละต่อไป
มา ต่อไปนะครับ
จะเป็นไรบอนสี
บอนสี
บอนสีเป็นชายชน
มา ชายชน
ชายชนกระถาง5 นิ้ว 250
บอนสีส่งยังไงครับ
บอนสีก็
ถ้าสั่งอันนี้หนึ่งกระถาง
ถ้าส่ง
ค่าส่งแบบไหน
60 บาท
เดี๋ยวบอนสีค่าส่ง60นะครับ
ค่ะ
ต้นต่อไปกี่บาท
ก็มาเหมา60เลยจะกี่กระถางก็60
อ๋อ จะกี่กระถางก็60 สั่ง10กระถางก็60
ค่ะ 60
<laughs> เราจะบอก ราคายังไม่รวมส่งนะแต่มีค่าส่ง60นะเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
นี่มา
กี่กระถางก็60อันนี้ชายชน250 บาท
ชายชน250ตัวนี้จะกัดสีสวยงามมาก
ค่ะกัดสีสวยงามมี
จำนวนเยอะนะเพื่อนมาเลือกไอ้
สวนด้วย
นี่อันนี้สวย
อันนี้กระถางที่สองอันนี้ก็สวย
คุณหลอดใหม่สวยงามมากเนาะ
ค่ะอันนี้250
250
ค่ะ
นี่นะครับ
ก็จะเป็นพรหมพิมาน
พรม
พรหมพิมาน
บอนสีพรหมพิมานเพื่อนๆ
พรหมพิมานนี้200
200
ค่ะ
ถ้วนส่ง
200ถ้วน
นะครับมีค่าส่งเพื่อน
มีค่าส่ง
ค่าส่ง60เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรและ Facebook แม่ค้าไว้ให้ต้นนี้ชื่อว่า
อันนี้ มหาโลหะ
มหาโลหะเพื่อน
อันนี้ก็150
150 บาทนะครับ
ค่ะ
ส่งฟรีนะครับ
ชายชนมีต้นใหญ่ด้วย
โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่มากเนาะ
250 ค่ะ แดงกัดสวยเลย
กี่บาท
250ค่ะ
ต้นใหญ่มากมันออกชมพูนะครับชมพูแดงๆเพื่อน
ค่ะ ค่ะ คุณชายชน
สวยงามมาก250
ค่ะ ต้นเล็กๆไม่ค่อยได้เอามาแต่ต้นใหญ่มันสูงยาก
มาหยิบมาเลยไหมคะ
ต้นเล็ก
เยอะมาก
มันเลือกิเยอะ
หย บอันนี้
เล็ก
ให้ไหมคะข้ามไปฝั่งโน้นอ่ะ
อันนี้
นี่ใบกลมๆใบกลมต้องพัทลุง
พัทลุง พัทลุงอันนี้
กลมดีเนาะ
เอาไป150
150นะครับพัทลุง
ค่ะ หนึ่ง พัทลุง
บอนสีพัทลุงกลมๆ
เอาต้นเล็กๆไปก่อนเนาะ แพ็คง่าย
นี่
อันนี้มณีล้อมเพชรเอาไปรุ่นด่าง
<laughs> เอาต้นเล็กก่อนแพงง่าย
<laughs> อันนี้มณีล้อมเพชรเอาไปรุ่นด่างเพราะว่า
มณีล้อมเพชร
ค่ะปกติแม่เขาจะด่างชมพูสวยมาก
อ๋อ
แต่อันนี้มันหลุด เอาไปรุ่นเอาอันนี้100
100ถ้วนนะครับ
ค่ะ มี2กระถาง
ได้มา2กระถาง
ค่ะ มณีล้อมเพชร
มณีล้อมเพชรเพื่อนๆ
ต่อไปก็จะเป็นเล็บมังกร
เล็บมังกรโอ้ตัวนี้สวยนี่
เล็บมังกรสวยอันนี้250
250
ค่ะ
โอ้แต่สวยจริงเนาะครับเนาะ
ค่ะเป็นใบยาว
เป็นใบยาว
ค่ะ
เล็บ250 บาท
อันนี้ก็ใบยาวอันนี้ก็มีนายร้อย
นายร้อย
เอาไป150
นายร้อยเอาไป150 ด่างขาวเพื่อนๆ
<laughs> ไม่ชอบ ค่ะ
ก็สวยนะตอนนี้
สวยเดี๋ยวมันใบมัน
มีจำนวนเยอะไหมครับเนี่ยเผื่อมีคนถามหาอีก
ก็มีอยู่มัน4-5กระถาง
เพื่อนๆหมดแล้วนะมีบอกไว้แค่นี้เลยครับ 4-5 กระถางนายร้อย
ค่ะ ค่ะ มีนายร้อยอันนี้ มณีมรกต
มณีมรกต
อันนี้150
ตัวนี้ก็สวยอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ เป็นบอนด่าง
บอนด่างส่วนมากสวยเนาะ
ค่ะ
150มณีมรกตนะครับ
150 ค่ะ
มา
ต้น
<laughs> เยอะมาก
เยอะมันต้อง
พิมพ์ชื่อมา
ต้น ค่ะ
มีทุกเกือบทุกต้นเดี๋ยวเราจะคัดมาบอก
ค่ะ
มีเกือบ
อันนี้จะเป็น
ทุกชื่อ
กาบแดงชมพู
อ๋อนี่ลักษณะบอกเด็ดของเขาก็จะเป็น
กาบ ค่ะกาบแดงชมพู
กาบแดงชมพูเพื่อน
อันนี้150
บอนกาบเนาะ
ค่ะบอนกาบ
150ไอ้นี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ สวยค่ะ มันมีกาบ
มันมีกาบ
ค่ะ
150นะครับ
ค่ะ อันนี้เพชรราหู
มาครับ เพชรราหู
ค่ะ อันนี้เพชรราหู อันนี้ก็150ค่ะ
150 บาทนะครับ
ค่ะ
ต้นนี้
สวยกระถางแห้งอยู่
เพชรราหู
อันนี้ก็จะเป็น งามวงวาน
งามวงวานนะครับ
งามวงวาน อันนี้ก็150 บาท
150นี่ครับ
ค่ะ
งามวงวานนะครับ
ค่ะ งามวงวาน
มาครับ
ค่ะตัวเล็กก็มีแค่นี้เลย
ต้นเล็กก็ คัดตัวที่เด็ดก็ฝั่งนี้นะไหมคะ
มันจะเป็นลูกไม้ มันสูงยากตัวมันสูง
อ๋อส่งยาก
ค่ะ
นะครับ แต่ต้นเล็กๆอ่ะ ตัวที่เด็ดก็น่าจะเป็นนี่ล่ะหมดลูกไม้เหมือนกัน
ไม่อันนี้ก็ไม่มณีมรกตเหมือนกัน
อ๋อบอกไปแล้ว
ค่ะ
ตัวที่เด็ดน่าจะเป็นตัวนี้แหละเนาะ
อันนี้
นี่สองต้นนี่น่ะ
ค่ะ
สวยงามความเพื่อน
ที่ขายดีก็พวกชายชน
ชายชน
ค่ะ
เริ่มต้นที่กี่บาทนะไหมคะ
250ค่ะ
250มีแต่เด็ดๆเลยเพื่อนนี่ แล้วก็จะเป็นนี่ ตัวที่ขายดีของร้านก็จะเป็นตัวนี้นี่เพื่อน
บุษราคำกับไอ้กวักพระพรหมบ้านด่าง
บุษราคำกับไอ้ตัวนี้แหละ แพ็คส่งตลอดเลยเนาะ
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ย หมดตลอดนะเพื่อน
ใช่หมดตลอด
ไม่ต้องรอนะครับ
ไม่ต้องรอ
ส่วนมากก็ถ่ายลงก็หมดเลย
หมดเลย
ถ้ารอก็อีก 7-8 เดือนเพื่อนกว่าจะกำเนิดเกิดมา <laughs> บอกเลยว่าไม่ต้องรอนะครับ
ค่ะ กำเนิด ค่ะ ไม่ต้องรอ
นี่ ฝั่งนี้ส่วนมากไม้ด่างจะขายดีมากบอนสีก็เริ่มมาเรื่อยๆนะแม่ค้าเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะมาเรื่อยๆค่ะ
นี่วันนี้ก็จะได้ถึงเวลาเก็บของกลับบ้านแล้ว
เก็บของกลับบ้านแล้วฝนจะมาแล้ว มืดมาแล้ว
อันนั้นขายหมดแป๊บเดียวเองเพื่อน
ค่ะ
ผักสวนครัวช่วงนี้ขายดีมากเนาะแม่ค้าเนาะ
แค่นั้น ค่ะ
<laughs> เดี๋ยววันพฤหัสเราก็เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับวันพฤหัสก็ไปลุยสวน
ค่ะ ไปลุยสวนเลยค่ะ
ที่บ้านเลยเนาะ
ค่ะ
วันพฤหัสไปลุยที่บ้านเลยนะครับ
ค่ะ
ฝากกดติดตามช่องทางหน่อย
ฝากกดติดตามที่ช่องทาง ที่ Facebook ก็ได้ค่ะพี่หรือว่า
ที่ Facebook เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์และก็ Facebook ไว้ให้ของแม่ค้าอยากได้บอนสีตัวไหนก็พิมพ์ชื่อมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีเกือบทุกชนิดเนาะแม่ค้าเนาะ
ค่ะ
พิมพ์มาเนอะครับเพื่อนๆพิมพ์มา
พิมพ์มาได้ค่ะก็ add ไลน์ที่เบอร์โทรได้เลยค่ะ
add ไลน์ที่เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้ง
ค่ะ
ช่องทางติดต่อให้อีกทีนึงนะครับ
ค่ะต้องขอบคุณ FC มือใหม่ลุยสวนเลยนะคะ ที่ติดตามที่อุดหนุนแม่ค้าด้วยค่ะ
<laughs> นี่ครับวันนี้ตลาดนัดคนเยอะเดินพลุ่งพล่านไปหมดนี่นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม YouTube มือใหม่ลุยสวนนะครับ แล้วก็ เพจ Facebook มือใหม่ลุยสวนนะครับ เจอกัน กับแม่ค้า เจอกันอีกทีวันพฤหัสเนาะตอนเช้า คลิปนี้เราลากันไปก่อนเนาะครับ สวัสดีครับผม